สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องยายสมรมาหาขุดมันทามเด้อจ้า มื้อนี้สิได้หรือบ่ได้ก็ลุ้นไปนำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ สิได้เคี่ยวมันพี่น้องเอ้ย นี่เคี่ยวมันนี่ นี่ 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 ได้เคี่ยวมันนี่ มันใบมัน เบิ่งไข่ใบมัน มึงสิหัวมีหัวบ่ มีหัวบ่มันก็ได้ เด้อ นี่มีหัวบ่นี่ โอ้ย
โอ้ย ตามเสียมถืกหัวกันเด้อ โอ้ นั่นเด้ โอ้ นั่นหัวมัน หัวมันพี่น้อง บ่ใหญ่ดอกจ้าพี่น้องนี่ เออ นั่นเด้หัวหนึ่งน่ะ สองหัว
มันก็ลงสิลงหัวบ่นี่
โอ้ย มันยังกำลังลง โอ้ย หัวมันแหม รีบๆ หัวมันนำโพน เออ ละเคี่ยหนึ่ง ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิดละวะ โอ้ นั่นสับแล้วนะ
โอ้ย
นั่นนี่นะ นี่นะพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆ น่ะ
หัวมันอีกหัวหนึ่ง มันแซงบ้านเฮานี่ล่ะ มันแซง
มันทามันแซง โอ้ นั่นสับแล้วนะ
โอ้ย สับหมดเลยพี่น้อง
<laughs>
สับ สับ สับมื้อนี้ หาเคี่ยวใหม่ก่อนมัน
เบิดละ เคี่ยวนี่เบิดแล้ว เอา ถือขอ โอ้ ขุดเคี่ยวนั่นมึงก่อน อ่ะ ไป ไป เบิ่ง เบิ่ง
เคี่ยวหนึ่งก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ เคี่ยวหนึ่ง
บ่งามดอก หัวบ่งามดอก หัวมันนั่น หัวมันน้ำท่วม
มันก็หัวมันหัวส่ำนี่ล่ะ
โอ้ย ข่อยเห็นแตะขุดบ่ได้พอหัว
ได้ส่ำนี้จักสามสี่หัวมันก็พอต้มตัว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มันขุดมันหกแน่ธรรมดาล่ะ ขุดมัน
ย่างคือแต่คือ
ยายสมรกำลังกลอยู่นี่
โอ้ย ได้บ่ดอก โอ้ย ระวังหัวมันดู <laughs> โอ้ หนักหัวเนี่ย พูด ยกไทยคิ้วพัดพัดลมเพิ่น
มันไทยหรือมันหกอยู่หกในป่าจังซี่ มีแต่ป่ายูคาแล้วนี่ แน่นยังกับบ่สอดนี่
ขึ้นไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ต้มบ่มื้อนี้
โอ้ย หักไม้แล้ว บ่ได้แล้ว นั่น โอ้ย
เอามากับคนนี้มา เดี๋ยวคนเช่นก่อน
ขุดมันนี่ก่อน ขุดมันนี่ก่อนพี่น้อง ข้าได้จักหัว โอ้ย แนวไหนมันบ่ได้ดอกเด้อ ผู้ขาขุดมันบ่ได้กินดอก
ก้นก็กว้างนี่แม่ มันก็สิบ่สับ
โอ้ย มันก็มี
มันถมหากนี่ เขาก้นบ่กว้าง เขาขึ้นบ่ก้นมันเก่าอยู่เด้บัดนี้
บ่เห็นว่ะ
เห็นมันอยู่นั่น มันบ่ย่างไปไสดอก อันนี้หากมัน ถ้ามันลง มันลงหมดแล้วสองหัวสามหัวแล้วเด้
ไหนล่ะ บ่เห็น เห็นติ่งมันลงอยู่นี่ เอาเจ้าขุดละ ขุด ขุด ขุดไปนี่ นี่ ที่มาขุดนี่ นี่ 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 นี่
เนี่ย หัวมันอยู่ไสล่ะ
นี่เก็บ เก็บ เก็บใส่ย่าม นี่ โอ้ เคี้ยมันหลายอยู่ มันหังบ่มีหัวพี่น้องเอ้ย
มันหัวส่ำนี่เหรอ หัวมันนั่น บ่แม่นมันปลูกเนาะ
เก็บใส่ให้เบิด มันจะได้จักหัวบ่ล่ะ เออ จะเคลียร์มันตัวพุ่น นี่เคลียร์บักใหญ่เลยนี่ แฮงบ่ถึงพี่น้องเอ้ย ขุดบ่ได้กินดอก เมื่อย มันจะไหนบ่เป็นหัวเนาะ
หามันไปเสีย
อ้าว ขุดมาพี่ ปาดหัวมันนี่
โอ้ย มันคือหัว
หัวมันยังน้อยแท้
มันแน่นว่ะ
มันบ่เคยเป็นหัวมัน
โอ้ หัวมันนี่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย โอโลเคเลย เดี๋ยวคนขุดบ่ทางนั้น แม่นบ่ เอาผันมาขุดพี่ นั่น เดี๋ยวสับนั่น
โอ้ บ่เห็น มุนหมดเหรอ
เห็นหัวมันบ่น่ะ มันมีหัวบ่น่ะ เสียงแกะโลด
โอ้ ขาดหมดแล้วล่ะ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ อยู่ในนี่นะนี่
เออ นั่นน่ะ อยู่หั่นละ ฮากไม้ดิ อะไรดอกฮากไม้
โอ้ย ก็ไม่
เดี๋ยวบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะ
บ่
โอ้ย ขุด ขุด ขุด
จะเป็นหากลูกข้าวไงเล่น โอ้ย เอาบ่ได้เลย แม่นบ่นี่
บ่
มือ
จัก
มันสามมือขาดเด้
มันดำไป ตะพื้ตะพื้ โอ้โห คือดอก
ลงไปจะได้ลงไปได้หากไม้หลายเลยวันนี้
ขามันได้
นี่บ่น้อยพี่น้องเอ้ย มันดูหากไม้เลยนี่
โอ้ย หัวมันแหม โอ้ย มึงดู พี่น้องเอ้ย มึงหัวมันดู
เคลียร์เป็นก็เป็น เคลียร์บ่เป็นก็บ่เป็น
หัวมันอีหยังคือแท้
โอ้ย หัวมัน ง่ายลงไป
นี่ขุดมาเบิ่งเคียนี่ นี่ นี่เคียนี่อย่างนี้ ง่ายมองไปไสมัน
เคีย
ก็สิคือกันนั่นล่ะ
ถางก่อน ถางก่อน ถางก่อน
เอาพื้นเคียมันหลายอยู่ดอก มันหังขุดบ่เห็นหัวพี่น้องเอ้ย
มันก็ชอบลงกับนี่ ฮากยูคานี่นะ ฮากก็ฮากไม้นี่นะเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็อยู่ในเหง้ายูคาเนาะ
มันก็ซับไปแล้วบัดนี้
ไหนล่ะมัน
หัวเก่าว่าหัวนี่ บ่หรอกหัวเก่า
หัวติงไว้
โอ้ ลงแต่มันหักลูกค้าเลย อะไรนั่นนะ
เห็นบ่ล่ะ
เอาใส่จังหน่อย
เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันดูนี่ คลิปนี้ก็สิจบไว้เท่านี้ล่ะ พี่น้องได้จักกอบนี่ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า